สวัสดีค่ะ เจนคณิต พี เจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพเนมาร่างฉลอง หกร้อย ล้านดาวน์โหลดกันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สี่สิบ point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพเนมาให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Play Style คือ อัพการจบสกอร์ หก การจ่ายบอล สาม การเลี้ยงบอล แปด เกมลุก speed ต้น แปด ความเร็ว ความอึด สี่ จะเหลือ point อยู่หนึ่ง point นำไปอัพ play style เพิ่มได้ค่ะ เนมาจะตันอยู่ที่ เก้าสิบหก นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาเพิ่ม play style จะตัน เก้าสิบเก้า ได้หนึ่ง play style นะคะ นำมาใส่ในทีมจะตัน เก้าสิบเก้า ก็ต่อเมื่อค่าทีม play style รวมไม่ต่ำกว่า เก้าสิบหก นะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ เจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย